สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อุเทนพาทำจะพามาติดตั้งชุด โช้คฝากระโปรงหน้านะครับเพื่อ จะได้ผ่อนแรงนะฮะเวลาเปิดฝากระโปรงก็ จะได้ไม่หนักนะครับก็มาดูอุปกรณ์ที่ผมซื้อไว้นะ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ผมซื้อไว้ก็จะมีชุดโช้คหน้าแบบนี้นะครับก็จะมีฝา จะมีโช้คให้2ตัว นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้สำหรับยึดฝากระโปรงนะครับแล้วก็จะมีน็อตตัวเมียเอาไว้ยึดกับตัวถังรถ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้งกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการถอดน็อต ยึดฝากระโปรงตัวนี้นะครับตัวบนนี่นะฮะ มันจะมีอยู่2ตัวเราไม่ต้องถอดทั้ง2ตัวนะครับเราถอดแค่ตัวบนออก พอถอดตัวบนออกแล้วเราก็จะได้เอาบ่ายึดโช้คนะฮะที่ ซื้อมาพร้อมกับโช้คนี่นะครับใส่เข้าไป นะฮะ เราถอดตัวนี้ออกมานะครับโดยใช้ประแจเบอร์12นะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ เสร็จเราก็จะใช้บ่าตัวนี้นะฮะ ตัวยึดฝาโช้คตัวนี้ใส่เข้าไปโดยเอาตัวนี้นะครับครอบไปที่น็อตตัวล่างตัวนี้นะฮะ แล้วก็เอาตัวบ่าที่จะทำไว้ให้นะครับอยู่ด้านนอก ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตกลับเข้าไป ตอนนี้เรามาถอดหัวโช้คตัวนี้ออกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปที่หางปลา เราถอด หัวโช้คลักษณะนี้นะครับถอดลักษณะนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาหัวโช้คที่เราถอดไว้เนี่ยนะครับ มาใส่ตรงนี้นะฮะใส่ตรงช่องตรงนี้อยู่ข้างๆหม้อกรองอากาศตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะโดยที่มีเจ้า นี่นะฮะเจ้าหางปลาตัวนี้นะฮะทำหน้าที่เป็นน็อตตัวเมียนะครับเดี๋ยวก็จะเอาหางปลาตัวนี้นะครับสอดเข้าไปตรงนี้ สอดเข้าไปช่องใหญ่นี้นะฮะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นน็อตตัวเมียรออยู่ข้างล่างแล้วเราก็เอาหัวโช้คใส่เข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะครับก็จะได้หัวโช้คนะฮะหัวโช้ครออยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็เอาโช้คมาใส่ด้านนี้ ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็เอาไปใส่กับ บ่าตรงนี้แล้วก็ใส่น็อตยึดก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็เอาไปใส่ เห็นไหมฮะว่ามันจะไม่ถึงเราต้อง ผ่อนต้องช่วยมันนิดนึงนะฮะต้อง กดฝากระโปรงลงมานิดนึง นะครับเพื่อที่จะให้เข้าได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ใส่น็อตเข้าไป ใช้กุญแจเบอร์12ขันให้แน่น นะครับ ก็เป็นอันว่า เสร็จเรียบร้อยนะครับข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ทำลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาทดสอบกันนะครับ